ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม พวกพ่อบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวนำเนาะครับน้องบรรยากาศยามเช้าครับ เช้าของวันจันทร์ที่29พี่น้องครับ ของเดือนธันวาคม2568ยังอีกบ่หลายมื้อก็สิ้นเดือนสิ้นปีแล้วพี่น้องเอ้ย29 30 31ยังอีก2มื้อครับพี่น้องครับบรรยากาศยามเช้าครับตอนนี้เวลา6โมงนิดๆการตะเวนกำลังขึ้นครับพี่น้องครับลมหนาวพี่น้อง ลมหนาวมาใส่ปีใหม่อีกแล้วอากาศสลับสับเปลี่ยนครับอากาศเปลี่ยนแปลงดูเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เป็นไข้เป็นหวัดนี่นั่นเศร้าแท้ๆพี่น้องครับ เป็นมือๆเป็น อันนี้ มานี่พูดสิเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง ไข้โยนบ่มีน้ำมูก เป็นเจ็บคอเป็นอันนี้ บรรยากาศยามเช้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อเนาะครับเนาะ ข้อมูลแนวทางจากหลายสำนักหลายอาจารย์ครับพี่น้องครับ ประจำงวดวันที่2 มกราคม2569ครับพี่น้อง สำหรับในคลิปนี้เนาะครับเนาะ <coughs> เป็น EP ที่6ครับมีอาจารย์พี่แอดน้ำมนต์ แนวทางแอดเสร็จมี แอดกุ้งกอบลุงแป้นบัวคำศรีรัชนกผู้เฒ่าเมืองอุบล แอดน้อยทิดท่าตะโกอาจารย์ธนกรดอกไม้และสายลมครับ EP ที่6เนาะข้อมูลจะล่าช้าจักหน่อยครับพี่น้องครับก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางครับพี่น้องครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคน โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมครับบ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเนาะ ก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นข้อมูล เป็นแนวทางเท่านั้นครับพี่น้องครับมาเริ่มที่ใบแรกครับ ใบแรกแนวทางดอกไม้และสายลมครับเพิ่นให้มา21414พี่น้อง ไปต่อกันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ครับ อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่เพิ่นให้มา4 5 6 3 0 5 2 7ครับพี่น้องครับ ใบนี้อาจารย์ธนกรครับ2ตัวล่าง ไม่ต้องกลับล่างชุดปีใหม่4884 54 85ครับพี่น้องครับอาจารย์ธนกรเนาะ ไปต่อกันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์น้อยค้อนหวันครับ มี 273 396 893 179 278 ไปชุด3ตัวครับ ส่วน2ตัวก็มี 73 69 93 79 78 ครับ2ตัวบนล่างเนาะ <coughs> ในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ52 52ตรงล่างครับพี่น้องครับ อาจารย์น้อยค้อนหวัน ส่วนใบนี้ทิศท่าตะโกครับเด่นบนล่าง7กับ9มี 73 75 76 78 93 96 97 98ในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ52 52ตรงล่างครับแล้วก็59โตกลับแถวด้านบนเนาะ ทิศท่าตะโก มาต่อกันที่แนวทางของแอดน้อยครับแอดน้อยเพิ่นให้เด่น3กับ4พี่น้อง <coughs> เด่น3กับ4ก็มี30 32 37 39แล้วก็42 43 47 48ชุด3โตครับ342แอดน้อยครับ ใบนี้ผู้เฒ่าเมืองอุบลครับในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ แม่นบ่ในงวดที่ผ่านมาพี่น้องครับ <coughs> ผมดึงข้อมูลมาผิดบ่ฮึ เขาตะโตหลุดด้วยนี่ลางหลุด2เอาเดี๋ยวพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ เขาตะโตหลุดบ่ฮึ บนหลุด5บนหลุด5ล่างหลุด2เขาตะโต หลุดโตเด่นครับพี่น้องครับ52 95เนาะเขาตะโตเด่นพี่น้องโตหลุดโตเด่นโตหลุด253 5357โอเคครับพี่น้องครับเขาตะโตเด่นของเพิ่นเนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะ ในงวดนี้ครับ269บน356 2โต56 63 61หลุด6ล่างหลุด3มี32 31ครับผู้เฒ่าเมืองอุบล ใบนี้แนวทางหวยดังวัดป่าครับพี่น้องครับ หวยดังวัดป่าบนเพิ่นให้วิ่ง6ครับ3โต061 065 066 067 069ล่างวิ่ง0ครับมี01 05 06 07 09 2/1/69หวยดังวัดป่าครับ ใบนี้ล่าง4ชุดครับรัชนกมีโชค มี35 36 45 46ครับ ใบนี้2ตัวล่างครับมังกรไม่ไล่8338 9339กระเบื้องไว้ครับพี่น้องครับ ใบนี้ข้อมูลแนวทางของลุงแป้นโอ้ยของบัวคำศรีครับพี่น้องครับ ของอาจารย์บัวคำศรีเนาะมี908 4 4 3 0 8 4 3 9 3 6 4อันนี้ลุงแป้นครับลุงแป้น ลุงแป้น6 5 0 5 0 8 0 4 4 7 4 3ตัวท้าย930 261เป็นเบาพิษเบาถืออยู่บ่เศร้าเด้อผมก็ได้พี่น้องครับ ก็ขอโทษขออภัยเด้อ <coughs> วันนี้กุ้งกรอบครับ กุ้งกรอบก็มี04 05 07 57 65 67 85 87แล้วก็ชุด3ตัว857 457 867 864 874 584 674ครับกุ้งกรอบ ว่าที่แนวทางของเส้นมีครับ พอไหนมา37 35 57 55ครับพี่น้องครับแนวทางของแอดเส้นมีเนาะ ไปต่อกันที่ข้อมูลของแอดน้ำมนต์ครับ ในงวดที่ผ่านมาพี่น้อง95ตรงเด่น เขาโตเน้นพร้อม95ตรงบนครับพี่น้องครับแอดน้ำมนต์ <coughs> ข้อมูลในงวด นี่ครับ2 มกราคม 69แอดน้ำมนต์พอไหนมา28 29 27 89 87 80แล้วก็โตกัน97 77 70ครับ ปิดท้ายกันที่ข้อมูลของอาจารย์พี่พี่น้อง อาจารย์พี่บน37 57 38 58ล่าง83 84 93 94อาจารย์พี่ครับพี่น้องครับ กับเบิ่งไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังพิจารณาครับพี่น้องครับข้อมูลแนวทางของ แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับขอบคุณข้อมูลจากหลายสำนักหลายอาจารย์ครับ <coughs> ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับมาติดตามรับชมทั้งช่องบ่าวกระโดน ขอพี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีไม่แห้งครับผมรักษาสุขภาพกันนำ อากาศสลับซับเปลี่ยนพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ่าวกระโดนลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ